แต่ทีนี้ถ้าพอเกิดว่าย้อนกลับไปเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อหรือว่าศาสตร์วิชาต่างๆเรียกว่าเป็นไสยศาสตร์ได้ไหมหรือว่าเป็นเวทมนต์ได้ไหม
ได้ อ่ะได้แบบนั้นก็ได้
เออเป็นเมจิกไปเลย
ไสยศาสตร์เวทมนต์อะไรที่มัน
อืม
วิทยาศาสตร์
ลี้ลับ
เออจับไม่ได้วิทยาศาสตร์จับไม่ได้
เออ ของบ้านเรานี่ก็คือมีพูดถึงกันมาตั้งแต่
อดีตเลยนะกระทรวงเวทมนต์ของเรา
ฮะ
เคยมีนะไทยเราเคยมีกระทรวงเวทมนต์
ไทยเรานี่นะ
ใช่เคยถูกพูดถึงในประวัติศาสตร์ไทยด้วย
โอ้ my god
ว่ามีกระทรวงเวทมนต์แต่ว่าตอนนี้ถูกยุบไปแล้ว
เขาทำอะไรเขาทำยังไงอะ
มันจะชื่อว่ากระทรวงแพทยาคม เออหลายคนคงเคยได้ยินแล้วแหละในช่วงที่ผู้วิเศษในประเทศไทยเนี่ยเริ่มบูมบูมขึ้นมาหลายคนก็อยากให้จัดการเนาะว่าเออผู้วิเศษเนี่ยจริงหรือว่าไม่จริง
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
คนก็เลยไปค้นหาข้อมูลกันว่า ไทยเราอะเคยมีกระทรวงเวทมนต์หรือก็คือกระทรวงแพทยาคม
เออ อืม
เออแพทยาคมเนี่ยมันก็มาจากคำว่าแพทยะหรือก็แปลว่าหมอ
อืม อืม
คมเนี่ยมันก็มาจากคำว่าอาคมเออ
อาคมอืม
อาคมนี่มันก็คือคุณไสยวิชาอะไรประมาณนี้
วิชา วิชาเออ
ใช่แล้วเขาก็จะเป็นคนที่คอยรักษา
อ่าฮะ
เออแพทยาคมก็คือหมอที่รักษาโรค
หมอ อ่า
แต่เป็นโรคที่มาจากคุณไสย
อ๋อ
เออคุณไสยเสน่หยาแฝกอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยแสดงว่าแบบมีขนาดนี้เมื่อก่อนเขาทำของกัน
อืมคิดว่าน่าจะหนักเลยแหละหนักเลยนะเพราะว่ามันถึงขั้นเป็นกระทรวงขึ้นมาได้เลย
ฉ่ำเลยเหรอเออ เออ
เออเขาจะวิเคราะห์ได้เลยว่าพี่ฟีอะทำของใส่เจมส์จริงไหม
อืม
อืม
เขาก็มีคนแบบที่เชี่ยวชาญตรวจเช็คอย่างนี้เหรอ
ใช่เขาจะมีคนเชี่ยวชาญตรวจเลยว่าทำจริงไหมเออมันคือกระทรวงเวทมนต์วิธีหนึ่งเลย
ล้ำมาก เอาจริงๆคือ มันคือแฮร์รี่พอตเตอร์
ยิ่งกว่าเออมันเกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่เรื่องแต่งของ
เออ เออ
JK
เออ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 
เออแล้วเขาก็จะตัดสินว่าพี่ฟีทำจริงไหมถ้าพี่ฟีทำจริงพี่ฟีก็จะมีความผิด
เออ
เออส่วนเจมส์ถ้าโดนจริงเขาก็จะทำหน้าที่รักษาให้
รักษาให้แก้ไขให้
ใช่โดยแพทยาคมแต่ว่ากระทรวงเนี้ยมันก็จะถูกยุบลงไป
อืม
ในสมัยรัชกาลที่5เพราะว่าประเทศเราบ้านเมืองเราเนี่ยมันก็เกิดการปฏิรูปการปกครองเนาะแล้วก็มองว่ากระทรวงแพทยาคมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ล้าหลัง
อืม อืม อ่าฮะ
เออแล้วอยากจะพัฒนาประเทศให้มันทันสมัยมากขึ้นกระทรวงนี้ก็เลยถูกลดบทบาทลงไป
อ่า อ่าฮะ
อืม
จนจนไปเลย
จนไปเลยอืมแต่ก่อนหน้าเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ตัดสินคดีด้วยนะ
จนหายไปเลย เฮ้ย
ใช่ นอกจากจะรักษา
example ไหนไงยังไงบ้าง
ใช่ อะถ้าสมมุติว่าเราถูกทำของใส่เออแล้วเราอยากจะฟ้องพี่ฟีเป็นพี่ฟีทำของใส่เจมส์เออพี่ฟีขโมยดวงเจมส์ไปอย่างเงี้ยเจมส์อยากจะฟ้องพี่ฟีขโมยดวงเจมส์ไปแบบนี้เจมส์ไม่ยอมเจมส์ก็ไปฟ้องกระทรวงแพทยาคม
อือหือ อ่ะเออ เอ อ อ่า เออแต่ณตอนนั้นคือต้องบอกว่ากระทรวงเวทมนต์เราใช้คำว่ากระทรวงเวทมนต์ที่ทำหน้าที่คือ
อืม
เป็นการรักษาดูแล
ใช
เอ่ อเพื่อที่จะตีให้คนที่มีวิชาด้านนี้อยู่ในกรอบถ้าเกิดว่าพูดหน้าที่หลักของกระทรวงนะที่ทำณตอนนั้นก็คือตีกลุ่มคนที่พวกทำพวกเนี้ยให้อยู่ในกรอบ
อืม ใช่ จะเป็นคล้ายๆกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงยุติธรรมรวมกัน
เออ อารมณ์ประมาณนั้น
ทั้งรักษาแล้วก็ตัดสินในโซเชียลอ่ะเขาก็มีการตั้งกระทู้นะว่า
เออ
ถ้าเกิดกระทรวงแพทยาคมอ่ะ
อืมยังมีอยู่
ถูกรื้อฟื้นกลับขึ้นมาใช้อีกเออมันจะเป็นยังไงอ่ะ
นึกกันกลับมา
เออถ้าคุณคิดว่าจะเป็นยังไง
นึกภาพ นึกภาพไม่ออกเลยนะ
คอมเมนต์ได้นะว่ามันจะเป็นยังไง
คือ ยิ่งกว่ายิ่งกว่าเรื่องของการขโมยดวงอีกนะ
โอ้จริงๆเราก็อยากรู้นะว่าถ้ามันยังมีอยู่อ่ะ
เออ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ